สวัสดีครับ หนึ่งเดือนผ่านไป เรามาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ของเราก็จะเริ่มมีน้ำขึ้นมา ฝนก็กำลังตกใหม่นะครับ เป็นพายุลูกแรกที่จะเข้ามา ครับ ก็จะทำให้ดินของเรา มีการทรุดบ้างเป็นบางที่นะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มปลูกต้นไม้ปลูกทันบ้างครับ ปลูกไม่ทันบ้าง ก็จะมีพวกมะม่วงครับ ทุเรียน มังคุด เงาะ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับ ปลูกกันตลิ่งพังแต่ก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่าพายุมันมาก่อน น้ำของเราก็ได้ประมาณเท่ากับเอวเนี่ยแหละครับ ความสูงของน้ำ ด้านซ้ายมือเราจะปลูกกล้วยเอาไว้นะครับ ตามขอบบ่อ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นไม้ ไม้ป่านะครับ ก็จะมีไม้พะยูง ไม้มะค่าโมง ไม้ยาง ยางนานะครับ แล้วก็มีไม้สักบาง บางต้นนะครับก็จะปลูกตาม ตามแนวสลับกันไปนะครับ แต่ก็ไม่จำกัดว่ามันจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ จับอะไรได้ก็เอาไปปลูกเลยนะครับ น้ำก็จะมีแหนแดงเข้ามาผสมอยู่บ้าง แล้วก็ก็จะมีฝุ่นเป็นขี้วัวนะครับ ที่ผมโรยลงไปในบ่อ ดินก็จะเริ่มทรุดลงไป ก็จะเรียกว่าดินเริ่มจะจะเละนะครับ แน่น ปีหน้าคงจะแน่นมั้งครับ ผลที่ได้ตามมาก็คือน้ำก็จะเริ่มเซาะในบางแห่งนะครับ เซาะลึกมากเลยครับ คงต้องใช้ดินที่อื่นมาถม ถ้าเราจะสร้างบ้านนะครับดินก็ยังเดินพอเดินไปแล้วก็ยังมียุบยุบยุบเยอะอยู่นะครับ เหมือนกับดินประมาณดิน อันนี้เป็นต้นมังคุดนะครับ ก็ประมาณสักบางบางที่ก็ยุบลงไปเยอะนะครับ เดินไม่ได้เลยนะครับ บางที่ อันนี้ก็จะเป็นแหนแดงนะครับ นี่ผมทำสะพานข้ามเอาไว้ น้ำก็จะไหลลงไปนะครับ ไหลลงไปไปหาบ่อใหญ่เลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือ ของเราที่ข้ามไปก็จะเป็นแนวเขต แนวเขตของผม ผมก็จะปลูกเป็นไม้ ไม้ป่าเอาไว้นะครับ ห่างจาก ห่างจาก หมุดก็จะประมาณสักหนึ่งเมตรได้นะครับ ส่วนความห่างของต้นไม้ก็จะประมาณสักสองเมตรได้นะครับ โดยประมาณ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปอเทืองนะครับ ผมจะปลูกปอเทืองเอาไว้ เป็นปุ๋ยนะครับ พอมันเป็นดอกขึ้นมาผมก็จะใช้ ผมก็จะให้รถไถเนี่ยไถกบ เป็น เป็น เป็นปุ๋ยเลยนะครับ ปุ๋ยดิน แล้วก็ผมก็จะทำเป็นคูนะครับ เพื่อปลูกกล้วยน้ำว้า คาดว่าน่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้ก็คงจะต้องรอให้ปอเทืองมันออกดอกก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ชม ช่วยกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ